ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาชมวัดบ้านหนองครกตำบลหนองครก อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพอดีผ่านไปนะ พบ ความสวยงามของพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุ ที่สร้างขึ้น นะครับแต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ตามความเชื่อชาวบ้านก็ว่าเป็นพระธาตุนะเป็น สิมเก่านะครับเป็นกุฏินะเจ้าอาวาสนะครับตรงนี้ตอนนี้โดย พระธาตุหลวงปู่ธาตุนะ เหมนะครับตัวนี้เป็นความเชื่อของ บ้านหนองครกนะครับแต่ก่อนมีเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ ไฟไหม้จากฝั่งหนึ่งนะไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ลูกไฟได้ข้ามวัด นะเพราะบารมี หลวงพ่อเหมนะครับเป็นความเชื่อของชาวบ้านจึงทำให้ ชาวบ้านหนองครกนะเกิดความศรัทธา ในพระธาตุแห่งนี้จึงได้สร้างพระธาตุขึ้นทรงเหมือนทรงพระธาตุพนมนะครับดูสวยงาม จะเหมือนทรงเหมือนของ พระธาตุวัดบ้านดอนใหญ่นะครับ ก็ขอ ให้ท่านได้รับชมนะดู ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปชมดู ภายในบริเวณพระธาตุตอนนี้คือประตูทางเข้านะครับก็สร้างอย่างสวยงามนะครับลงสี นะครับตอนนี้ไปก็ช่างกำลังทำพอดี นะครับตอนนี้องค์นี้นะครับผม แล้วก็จะมี องค์นี้ที่ชาวบ้านหนองครกให้ความศรัทธา ในพระธาตุ นะครับตัวนี้ ก็เข้าไปก็คือบรรยากาศนะครับร่มเย็นดีนะครับร่มเย็น นะก็คือ พูดง่ายว่าถ้านอนได้ก็นอนนะครับ นะตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นประตูทางเข้าที่ปิดแล้วนะครับก็จะมี นะลายที่สวยงามแล้วก็จะพบว่าเป็น อ่า ลายหน้าต่างตัวนี้จะเป็นลายหน้าต่าง นะครับลายหน้าต่างของ พระธาตุนะครับ ตัวลายหน้าต่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น บริเวณภายนอกที่ถ่าย นะครับมีก็มีลายทิศทางที่ถ่าย ถ้าอยากไปชมไปสักการะนะก็เรียนเชิญนะครับที่ วัดบ้านหนองครกตำบลหนองครกอำเภอเมืองนะครับ ห่างไม่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ กิโลกว่าๆนะครับกิโลกว่าๆนะหรือสองกิโลนะครับตัวนี้ ก็ขอเชิญเรียนเชิญทุกท่านที่อยากไปชมอยากไป กราบไหว้นะครับก็ไปถ่ายรูปนะครับไปดูนะครับ ก็คือมันอยู่ใกล้ของเทศบาลเมืองนะครับอยู่ใกล้เมืองนะครับใครที่อยู่ใกล้ก็ ไปชมได้นะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหน ก็อยากให้ไปชมดูเองนะครับแค่ถ่ายมาให้ดู นะก็ไม่เท่าพวกท่านไปดูเองว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับผมก็ขอขอบคุณนะ ทุกท่านที่ รับชมนะถ้าใครอยากไปดูก็เชิญนะครับที่วัดหนองครกนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปดูไปทำบุญไปสักการะบูชาตามความเชื่อของแต่ละบุคคล นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม